สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สนใจแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่แนวรับวัย29ปีรายนี้นะครับกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษของเกรซเซาเกตอีกครั้งหนึ่งนะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกที่ผ่านมาครับแม้จะหลุดทีมตัวจริงของเอริกเทนฮากในช่วงระยะหลังที่ปีศาจแดงกลับมาทำผลงานติดลมบนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจบเกมครับแม็คไกวร์เองได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทอล์กสปอร์ตว่าโดยเชื่อว่าเขาเนี่ยได้พร้อมสำหรับฟุตบอลโลกในปลายปีนี้ผมพูดถึงเสียงวิจารณ์ที่ถาโถมเข้ามาใส่ตัวของเขาครับผมโอเคดิ ผมพร้อมลงสนามครับผมรู้สึกฟิตและพร้อมผมพูดถึงฟอร์มของผมนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรกันบ้างผมไม่ได้อ่านมันมากนักหรอกแม็คไกวร์ได้กล่าวผมมีเกมที่ดีกับทีมชาติอังกฤษครับในช่วงซัมเมอร์และมีปรีซีซั่นที่ดีเลยทีเดียวครับผมรู้สึกดีใจมากๆแน่นอนว่ากุนซืออย่างเอริกเทนฮากครับตัดสินใจ drop ผมเนี่ยและทีมเริ่มมีการเก็บชัยชนะในจากนั้นไปผมทำงานอย่างหนักครับในสนามฝึกซ้อมเพื่อให้ตัวเองนั้นพร้อมที่ได้โอกาสจากเอริกเทนฮากในการลงตัวจริงนั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถทำได้และช่วยเหลือทีมได้ ผมไม่ได้สนใจใครหรือสิ่งที่ใครพูดกันครับ ผมคิดว่าถ้าคนอื่นเนี่ยอยากสร้างเรื่องเกี่ยวกับผมเนี่ยผมเป็นกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจะเป็นข่าวใหญ่อย่างแน่นอนครับดังนั้นนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาทำ พวกเขาเนี่ยชอบยอดคลิกมันเป็นอะไรแบบนั้นแหละแต่ผมติดทีมไปในยูโรหลังจากที่มีการบาดเจ็บยาวถึง8สัปดาห์ครับและไม่ได้เล่นเลยแม้แต่เกมเดียว และได้ติดทีมยอดเยี่ยมหลังจากทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวครับในแง่ของการร้างสนามไปหรืออะไรแบบนั้นเนี่ยผมจะทำให้ไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เอาละครับนี่การเบรกข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ